สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะ วันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากกระทรวงมหาดไทยมาบอกกล่าวท่านผู้ชมผู้ฟังกันนะคะ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องยุ่งยากในการถือเอกสารสำเนาทะเบียนบ้าน หรือว่าสำเนาบัตรต่างๆแล้วนะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ ได้ออกระบบเป็นแอปพลิเคชันมือถือทะเบียนบ้านดิจิทัลนะคะ โดยไปดาวน์โหลดแอป D Dopa นะคะสำหรับไว้เป็นแอปมือถือทะเบียนบ้านดิจิทัลนะคะ ใครดาวน์โหลดแล้วแต่ต้องไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตของแต่ละพื้นที่นะคะ ที่ท่านได้ดำเนินการอยู่นะคะ แล้วก็ไปสแกนลายนิ้วมือ สแกนใบหน้านะคะ เพื่อรับรหัสผ่าน QR code มา สแกนผ่านมือถือของเรานะคะ ขั้นตอนก็แบบนี้เลยนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วก็มาสแกน บัตรประชาชนนะคะ หมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็สแกน เอารหัสผ่านนะคะ ก็จะได้แอปทะเบียนบ้านของเรามาไว้ใช้เพื่อความสะดวกสบายรวดเร็วในการใช้ทำธุรกรรมต่างๆค่ะ